น่ารักเกินไปมาก น้องเกลโพสท่าเป๊ะชุดเป๊ะเหมือนแม่ชม เหมือนราวฝาแฝดมุนินมุตา กาสะลองซ้องปีบ หลังจากที่เห็นภาพของน้องเกลและพี่ชาย สายฟ้าและพายุ เป็นเด็กฝึกงานเบื้องหลังรายการสามแซ่บมาตลอด ล่าสุดก็ได้เห็นน้องเกลมาอยู่เบื้องหน้ากับแม่ในรายการด้วย กับคลิปน่ารักน่ารักที่น้องเกลแต่งตัวเหมือนเป๊ะกับแม่ชม เหมือนลูกสาวย่อส่วนมาจากแม่ นอกจากชุดจะสวยเหมือนกันแล้ว inner ของน้องเกลก็ไม่ธรรมดาอีกแล้ว น่ารักเกินเบอร์จริงๆ น้องเกลโพสท่าถ่ายรูปทำตามแม่ชม ทั้งยังยกชุดกระโปรงขึ้นมา รวมถึง full turn แบบมือโปร หมุนตัวสวยๆไปหลายรอบ ทำเอาถูกใจกองเชียร์กันใหญ่ คลิปนี้ถูกใจแฟนๆ จนเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย เช่น น่ารักจังเลยลูก โอ้ my god แม่ชมสวยมากค่ะ น้องเกลน่ารักมาก แม่ลูกคู่นี้ตุ๊กตาบลาย เธอเป๊ะ ฉันเป๊ะ นี่ไงใครฆ่าอารยา ฉันคือผู้ติดตาม เป็นต้น